ทำผัดกะเพราหมูกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือวัตถุดิบนะคะ เป็นหมูสับแล้วก็พริกกระเทียมกะเพราแค่นี้เองค่ะ เราจะผัดไม่มาก 5 นาทีเราก็ได้ทานแล้วนะคะ ไป ลงมือทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ กระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ ไม่เยอะค่ะ สักประมาณครึ่งช้อนค่ะ เพราะว่าถ้าเยอะจะทำให้มันค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่กระเทียมกับพริกลงไปนะคะ นี่ค่ะหมู แล้วก็ใส่ซอสเห็ดหอมประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอสภูเขาสักครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ สัก ครึ่งช้อนนะคะ นี่ก็ใกล้จะสุก แล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่กะเพราลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ เรายกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยนะคะ ซึ่งเห็นไหมคะ ไม่ยากเลย 5 นาทีก็ได้ทานแล้วค่ะ นี่ค่ะ เป็นกะเพราหมูสับทำง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ